มาแล้วมาแล้วจ้า เพื่อนๆจ๋า วันนี้ก็มาลงคลิปนิดๆหน่อยๆจ้ะ ใกล้จะถึงคริสต์มาสแล้ว วันนี้ก็มีอาหารของโปรดของพี่ตู่จ้ะ มาดูกัน วันนี้จะผัดลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา ก็ต้นโอหรือว่าต้นกุ้ยช่าย ใครจะเรียกก็แบบไหนนี่ เครื่องเตรียมไว้แล้วจ้ะ แล้วก็มีพริกอ่อนจ้ะ กระเทียมใส่เยอะๆนะจ๊ะ ก็มีน้ำมันหอย ซอส รสดี น้ำตาลทรายนะจ๊ะ พี่ตู่ก็จะทำละ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะจ๊ะ เราก็เจียวกระเทียมให้เหลืองๆ ใส่กระเทียมเยอะๆหน่อยนะเพื่อนๆ กับปลามันจะดับกันอร่อยนะ เพราะว่าเหลืองแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปเลยจ้า ดูเหมือนจะเยอะ แต่เดี๋ยวมันก็ยุบ แต่ต้องหาต้นกุ้ยช่ายต้นใหญ่ๆนะเพื่อนๆ ใส่รสดีลงไปเลย ใส่บนต้นโอหรือว่าต้นกุ้ยช่าย 2 หรือ 3 ช้อนชารสดี ซอส ใครก็ผัดเป็นอย่างเงี้ย ใส่น้ำตาลสัก เพราะว่ามันจะไม่เยอะ ใส่สักเท่านี้แหละ น้ำมันหอย ต้นกุยช่ายใหญ่ๆ เพื่อนๆ ต้องล้างให้เอี่ยมเลยนะ โอ้โห มันมีดินเยอะ ที่ดินเยอะเลย มันห่ออยู่ตรงกกมันอะ เห็นไหมมันยุบละ อร่อย สุดยอดเลยค่ะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนที่ดู YouTube พี่ตู่อยู่ ก็ขออย่าให้เจ็บให้จนปีใหม่แล้วก็ขอให้รวยรวยรุ่งรุ่งใครทำ YouTube ก็ขอให้ปังปังปังนะจ๊ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงจ้ะ ให้มีแต่สิ่งดีๆ ขอให้ครอบครัวเพื่อนๆ ยูทูบเบอร์ทุกๆ คน มีแต่ความสุขตลอดไปจ้ะ อวยพรก็ไม่เก่งหรอก เนี่ยใส่พริกสดไปเลย พริกใหญ่ มันจะหวานๆ เค็มๆ เผ็ดๆ หน่อยๆ โอ้ย แค่นี้ก็สุดยอดของความอร่อยแล้ว ไม่ลูกสาวจะมาทานข้าวด้วยวันนี้ พรุ่งนี้เขาก็จะบินละ จะไป 3 อาทิตย์ เอาน้องหมามาให้เลี้ยง แล้วก็ทำอาหารแบบขึ้นเครื่องบิน จะได้ไม่ท้องเสีย แล้วก็ผัดแบบนี้แหละ อร่อย เป็นไง น่าทานไหม ลูกชิ้นปลา กับต้นโออวบๆ จ้ะ นี่ก็สำเร็จแล้วจ้ะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะจ๊ะ ชิม อร่อย ใส่น้ำตาลนิดนึง มันต้องผัดหวานๆนิดนึง ลืมอะไรไหม ผงนัว มีอยู่แค่นั้นน่ะ เดี๋ยวเอามาเติมยังไม่ได้ ผงนัว ผงนัว นี่แหละจ้ะ เคี่ยวแป๊บนึงให้ต้นโอบมันต้นใหญ่หน่อย พริก อันนี้ก็สำเร็จแล้วจ้า ผัดลูกชิ้นปลา ใส่ต้นกุ้ยช่ายกับน้ำมันหอยจ้ะ พี่ตู่ก็คงยังจะไม่ตักใส่จานหรอกจ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้ะ บ๊ายบาย